โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมคนเดิมนะ ในช่องกูพารวยเจ็ดแปดเก้าหรือว่าเฮียตีนั่นเองนะครับ โอเคมาครับท่านผู้ชม อยู่กันที่เว็บเดิมใน เมกาเกม ดอท ซิตี้ นะท่านผู้ชม เพิ่มเติมคือวันนี้เฮียพกทุนมาที่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ตบสาวถ้ำ ช่วงเวลาที่เฮียเล่นอยู่เนี่ยก็ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มกับอีกสี่สิบห้านาทีค่ำๆเลยนะ คลิปนี้คาดว่าน่าจะลงประมาณสี่ทุ่มนะครับ ก็มาเดี๋ยวมาดูกันว่าทุนหนึ่งร้อยแปดสิบ เบสสองบาทสำหรับวันนี้ รอดไหมวันที่สามนะครับ ต้นเดือนเลยนะท่านผู้ชม ผมบอกเลยนะครับว่าสิ้นเดือนกับต้นเดือนเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่บอกว่ายังไงดี เฮียนี่ส่วนตัวคือเฮียจะกอบโกยเลยนะฮะ เพราะว่า pg จะแตกดีนะ ในช่วงต้นเดือนกับสิ้นเดือนนะครับ มา สำหรับใครที่ขอเกมต้นไม้เข้ามานะ เข้าไปดูที่ช่อง วี สอง เฮียได้นะครับ โคตรเถื่อนท่านผู้ชม แตก สี่แสน แตกประมาณ สามแสนเจ็ด นะครับ <laughs> โคตรเวอร์ เข้าไปดูได้เลยนะท่านผู้ชมครับ มา วันนี้ก็อยู่กับสาวถ้ำไปก่อนนะ ทุนหนึ่งร้อยแปดสิบครับ รอดไหม <coughs> สวย ผม ก่อนที่ผมจะมาเล่น เอ่อ คลิปนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเล่นสาวถ้ำไปนะ ที่ช่อง วี หนึ่ง ก็เมื่อกี้ไล่เบสสามบาท ห้าบาท สิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเฮียอาจจะไล่เบสเหมือนกันนะ ในช่องนี้นะครับ อันนี้เราเริ่มตั้งแต่สองบาทไปก่อนเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ห้าสิบหมุนแล้วนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองไล่เบ็ดไปเรื่อยๆ สวย เดี๋ยวลองไล่เบ็ดไปเรื่อยๆนะ เจมาต่อครับ มับ โอ้โห สิบแปดบาท ช่วงมืดๆนี่ก็โอเคนะท่านผู้ชมครับ แตกมา แปดสิบหก บาทเป็นที่เรียบร้อยครับ <coughs> วอร์มคอสักหน่อย <coughs> แต่ละดอก เฟียวเฟียวเกี๊ยวสองก้อน คิวช่องสามเพื่อนไม่น่าได้นะโอเค ยังอยู่ที่เบสสองบาทนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าครบร้อยหมุนเนี่ยบวกหรือลบ สำหรับเบสสองบาทนะเฮียไล่เบสให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชม มา มับ สวยลุ้นเค ลุ้นฟรีอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชม <coughs> อย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นดิวะ ไอ้ลูกรักเอาซีอาเมนสักหน่อย สวย มายังสองเคมาเพื่อนมับสวยงาม โอ้โห สองหมุนสุดท้าย โอ้ เมสองบาทใจมาสามสิบ เหลือจะเชื่อ โอ้โหเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน หัวจะปวดเลยมาไม่เป็นไร เกมไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร สงครามดิ <laughs> สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารโอ้โห ไปเกมเฉย <coughs> สวยครับหน้าชมพู กลับมาที่ทุนแล้วครับท่านผู้ชม bet สามบาท เมื่อกี้ปั่น bet สองบาทไปประมาณหนึ่งร้อยหมุนนะ ตอนนี้ผมขยับเป็น bet สามบาทนะครับ อืมเฟี้ยวเฟี้ยว จัดไป เอ เจ เต็มระบบครับ <coughs> สวย โอ้โหขาหน้าเขียว เจมา มับ อืม ยกแผงคิวช่องสาม สวยครับ ผมว่าแตกนอกนะ ท่านผู้ชมสำหรับช่วงเวลานี้นะครับ แตกนอกลายสวยๆเลยนะ แต่ว่าฟรีเกมเนี่ยโห ก็รู้อยู่สบู่ไทยอะ เกลือนะครับ ฟรีเกมเมื่อกี้ bet สองบาทจ่ายมาเท่าไหร่สามสิบปะ สามสิบกว่าบาท สวยครับมา จัดไป นิมนต์หลวงพ่อกระดิ่งวัดชิงกระเบลนะ ขอลั่นลั่น อ๋อฮอ จบละ โอ้โห วืดไปหกไม้ อืม เอ สวย วายสองแถว ติดคิว อืม อื้อหือ อ้าว <laughs> อุ้ย แตกมาเจ็ดร้อย แปดแปดแปดเลยนะครับ ตองแปดสวยจัด <coughs> หูจ่ายมาสามร้อยสิบ สิบกว่าเท่า สามร้อยเกือบสิบห้าเท่านะครับ สามร้อยสิบสี่เท่าท่านผู้ชม ฟรีเกมไปสามบาทเอาเรื่องอีกแล้ว ช่วงนี้ไปสามบาทนี่มาแรงนะครับ ลองแบบสักสามร้อยนะท่านผู้ชม แล้วก็ปั่นเบ็ดสามไปร้อยหมุนนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอด เฮียว่ามีได้เสียนะ เบ็ดสามช่วงนี้แรงมากเลยนะครับ สองสามวันมานี้ปั่นเบ็ดสามได้ตลอดนะ อืม สวยพี่ชายหน้าแดง อื้อหือ ขาดช่องแรกไม่งั้นเต็มระบบ จริงๆตอนนี้ผมกำไรนะครับท่านผู้ชม ถ้าเพื่อนๆเนี่ยที่รับชมแล้วเข้าไปหมุนเองไปปั่นเองเนี่ยเฮียแนะนำว่าได้แบบนี้ก็เลิกนะครับ สวยแล้วนะ ทุนหนึ่งร้อยแปดสิบแตกพันเนี่ยเฮียว่าสวยมากๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมไปต่อนะท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่า ยังไม่ได้เล่นเบสสิบบาทเลยนะ เดี๋ยวขอลองเบสสิบบาทหน่อยแล้วกันนะครับ มาเบสสิบบาทท่านผู้ชม สังเกตดูดีๆนะครับ ผมเนี่ยจะพยายามเล่นให้มันอยู่ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดนะเพื่อนๆ เอามาหนึ่งร้อยแปดสิบเฮียก็จะปั่นเบสสองบาทไปก่อนนะครับ พอขึ้นห้าร้อยผมก็จะไปเบสห้าบาท ผมจะพยายามให้มันอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอด ท่านผู้ชมลองเอากันเอาไปใช้ดูกันนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ปลอดภัยนะท่านผู้ชม แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็รับชมคลิปเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะ เกมสล็อตเนี่ย มีได้มีเสียนะครับท่านผู้ชม แล้วก็รับชมคลิปก็ใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันไว้ด้วยนะครับนะ อย่าเชื่อทุกคำที่เฮียพูดสิ่งที่เกิดขึ้น หรือสิ่งที่เฮียพูดไปเนี่ย เกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวของเฮียโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นรับฟังแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ มา อยู่ที่เสิบบาทครับท่านผู้ชม อืม อืม โอ้โห เฉียวครับ เฉียว มีสิทธิ์เลยแหละ <coughs> มีสิทธิ์เข้าฟรีนะ จากประสบการณ์การปั่นกว่า แปดสิบแปด ล้านปีของเฮียเนี่ย <laughs> ผมว่ามันต้องเข้าฟรีนะท่านผู้ชม บางครั้งผมพูดอะไรเลอะเทอะอย่าถือสานะท่านผู้ชมครับ <laughs> ไม่อยากให้เครียด ไม่อยากให้เครียดนะ ดูกันสนุกสนุกขำๆนะครับ สำหรับใครเนี่ยที่อยากให้เฮียเล่นเกมไหนให้ดูนะ คอมเมนต์บอกยอดนะครับ แล้วก็ เอ่อบอกทุนให้เฮียด้วยนะ แล้วก็ต้องการให้เฮียเล่นเบ็ดเท่าไหร่เนี่ยก็ขอกันเข้ามานะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาขอเกมใหม่ล่าสัตว์ค่าย pg เนี่ยเกมต้นไม้ เอ่อยังไงเนี่ยเข้าไปดูในช่องสองเฮียนะครับนะ เฮียบอกเลยว่าเฟียวเฟียวเกียวสองก้อนครับ ทุน ห้าพัน แตก สามแสนเจ็ด โคตรเวอร์ ไปดูได้ มากลับมาที่สาวถ้ำกันนะครับ ขยับ bet เลยแล้วกันนะ สองเปอร์เซ็นต์ ของ ฮะ หืม อาเมนสักหน่อยสิ มาเร็วซะด้วย อืม วายช่องสาม ติดอะไร bet ยี่สิบหมุนไปสองที สวยครับ อุ้ย หกร้อย สวยงามตามท้องเรื่องครับ เข้าเต็มระบบแตกเต็มระเบียบ ท่านผู้ชม ขอสักร้อยเท่าได้ไหม สองพัน จริงๆก็ไม่ค่อยโลภนะ <laughs> มาสิ คูณยี่สิบสองสยองขวัญสักที อีกสักทีเพื่อน มับ โอ้โห ติดสิบ คูณยี่สิบสอง คูณยี่สิบสองสยองขวัญจ่ายน้อยไปนิดนึงนะครับ โอเค ไป โอเคครับ ท่านผู้ชม ทุน หนึ่งร้อยแปดสิบ แตกมา สองพันสี่ร้อย เฮียว่าเฟียวเฟียวเกียวสองก้อนแล้วนะครับ ประมาณนี้ ท่านผู้ชมผมว่าประมาณนี้ดีกว่านะ ใครจะอยู่ก็อยู่แหละ ไก่ปูนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนต้องการให้เล่นเกมอะไรให้ดู ก็ขอกันเข้ามาได้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครต้องการเข้ากลุ่มบอกตารางเวลาแตกเมกะวินออไทม์เนี่ย ลิงก์ใต้คลิปเลย แล้วก็มีโอกาสเข้ามาคุยกับเฮียด้วยนะครับ ยังไงก็เอาไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっと。